ชมสวนกันนะคะ ต้นอะไรมั่งนะ อันนี้แกแล ชื่อนะคะ ชื่อต้นไม้แกแล มีต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด ต้นบักนาวพี่น้อง อันนี้บักนาวจ้ะ บักนาวหรือบักส้มเกี้ยงนะเนี่ย กำลังติดหน่วย ดกอยู่นะคะเนี่ย ดกดกอยู่จ้า ดกดกอยู่ มีเสียงนกเสียง นก นกเขาขันนะคะ จุกรู จุกรู อยู่ไกลๆเนาะ เป็นคลองนะคะ คลองในสวน มีต้นจำปี มีต้นอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นต้น ต้น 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 ต้นหยังเดี๋ยวไปเบิ่งซื้อ ไปเบิ่งซื้อ ต้นรัง อ้าวแมนหรอ อีกวันนะคะ กับที่เรามาเที่ยวสวนหลวงเนาะ ไม่ใช่มาเที่ยว <laughs> มา มาออกกำลังกายค่ะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ ถือโอกาสมาออกกำลังกาย เอ่อ สวนใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆกัน ก็เลยถือโอกาสมาพาพี่น้องมาย่างเอาความสดชื่นจ้ะ มาเอาความสดชื่นในอีกฟากฝั่งหนึ่งเนาะ ดอกไม้ก็งามงามฝั่งพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปทางพุ่น ชมสวนสมุนไพรก่อน โชคดีค่ะที่บ้านเราไม่ไกลเนาะ ก็เลยได้มาบ่อยนะคะ คิดฮอดก็มาพี่น้อง อยากมีลมหายใจแบบสบายๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ก็มากันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ไกลเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้ เขียวค่ะ เขียวชอุ่มไปหมดอลอด มองไปทางไหนก็น่าชมน่ามองนะคะ อันนี้ต้นน่าจะเป็นต้นจำปีบ่พี่น้อง ต้นดอกจำปี ที่ดอกหอมๆนะเนาะ อันนี้ต้นขี้เหล็กพี่น้อง ต้นขี้เหล็ก โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย อ้าว มีอู่ให้นัก มีที่นั่งให้นักท่องเที่ยวนั่งด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> นั่งสบายไปเลย อ้าว เสียงนก เสียงนก นกหยังน้อมาฮ้องอยู่แถวนี้บ้าง อันนี้อะไรเอ่ย พืชถอนพิษว่าซั่น อ๋อ พืชถอนพิษ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใช้ถอนพิษใช่ไหมคะ เกิดแมลงสัตว์กัดต่อยจั่งซี้บ่ พี่น้องความหมายเพิ่นแม่นบ่ แม่นเดะเนาะ อ๋อ ใช่ๆ อันนี้เพิ่นบอกว่า ลิ้นงูเห่า ใช้แก้พิษ ตะขาบแมลงป่อง ใบสดแก้ อ่า ถอนพิษร้อนอักเสบปวดฝี เนาะ เพิ่นเขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเพื่อนๆ โซนนี้คือโซนสมุนไพรนะคะ สวนสมุนไพร เดี๋ยวเราไปดูกันต้นอีหยังแหน่ ชวนชม รักษาโดยอาการทำให้เปลือกต้นลำ ลำต้นเมล็ดเป็นพิษนะคะ ต้นชวนชม อ้าวเหรอ บ่ฮู้เด้อนี่นะ ถ้าบ่เขามาอ่านนี่เนาะ หนุมานนั่งแท่นนะคะ นำยางเมล็ดเป็นพิษทำให้คัน น้ำยางเมล็ดเป็นพิษแสบปวดร้อนเข้าตาอาจทำให้ตาบอดได้ว่าซ่าน อ๋อ หมายถึงว่าต้นไม้เป็นพิษนะพี่น้อง แต่ดอกเพิ่นงามๆนะ ดอกสีแดง ดอกสวยมากเลย สวยสังหารใช่ไหม ชึบ อันนี้ต้นอะไรนะ ดอกสวยๆเนี่ย ดอกสีแดงนะคะ ไปดูใกล้ๆ ดอกสวยมากเลย เขามีชื่อนะคะ มีชื่อ ทับประทัดใหญ่ ราก อ่า แก้ไข้ เป็นยาขม ช่วยย่อย ทำให้เจริญอาหาร อ๋อ นะคะ เอารากนะคะ เอารากไปใส่เป็นสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชมสวนสมุนไพรค่ะ อันนี้ต้นอะไรนะ เพิ่นสิเขียนไว้ กันเกรา ใบ แก้ไข้ จับสั่น บำรุงธาตุ แก้หืด รักษาโรคผิวหนังพุพองนะคะ ต้นกันเกราว่าซั่น เป็นไม้ ไม้ยืนต้นใหญ่นะคะเนี่ย อ๋อ โซนสมุนไพรอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรมั่ง กระตังใบนะคะ ต้นกระตังใบนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย พญากาศัก รากผสมสมุนไพรชนิดอื่นๆรักษาโรคแผลฝีหนองในนะคะ คือต้นนี้ เอาไปใส่สำหรับ เอ่อ รักษาโรค อ่า กามโรคด้วยนะคะ รักษาได้ เนาะ เรามาชมกัน อันนี้คืออะไร สาคูด่าง อืม เง่านะคะ ต้มกินเป็นอาหารและแก้ท้องร่วงนะคะ คือสาคูด่างประสานพี่น้อง นี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ ร่มรื่นนะคะ อ๋อ อันนี้อะไร ส้มแขก เออ ส้มแขกเนาะ ก็เห็นแต่ชื่อเพิ่นอยู่ในกล่องยาสมุนไพรนะพี่น้อง ส้มแขกนะคะ รากใบแก้ปวดหู ผลรากแห้งใช้ปรุงอาหารให้รสเปรี้ยว อ๋อ ส้มแขกเอาไปต้ม เอาไปต้มส้มสันติ <laughs> อ๋อ ดีๆนะคะ มิน่าล่ะนะคะ เฮ็ดให้รสเปรี้ยวๆ ก็จะออกมาอำลำแม่นบ่พี่น้อง คือ คือใบบักขามแหละเนาะ สว่าซั่นแหม นี่คือดงสมุนไพรขนาดใหญ่ อันนี้อะไร คนทีสอ ซือพี่น้อง ซือ เอ่อ รากใบต้มแก้ไอขับเหงื่อ ว่าซ่านนะคะ บำรุงธาตุนะคะ บำรุงโลหิต คืออันนี้ บำรุงเลือดล่ะพี่น้อง คนที คนทีขมานะคะ รากแก้ลมขับเหงื่อ ริดสีดวงทวาร ว่าซ่าน อ้าว อันนี้อิหยัง ต้นอิหยังใบบักใหญ่นี่แหม ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่น อันนี้ใบมะขามป้อม โอ้ นี่บ่ต้นมะขามป้อม อืม บ่เห็นโดนแล้วพี่น้อง สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ก็ไปหาปีนเล่นต้นมะขามป้อมนี่แหละ <laughs> ต้นมะขามป้อม อ่า แก้ไอเนาะ เท่าที่เรารู้ใช่ไหมคะ อ่า มะขามป้อม มะขามป้อม โอ้ย แนมบ่เห็นพี่น้อง โตมันน้อยแรง โตมันน้อย อ่านบ่ อ่านบ่ได้ สายตาไปแล้วพี่น้อง อุ้ยอุ้ยกระรอกน้อยน่ารักมากเลย นี่นี่ชมกระรอกต่อ น้องกระรอกจะไปไหน อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วกระรอกน้อย <laughs> คุณหนูยินเสียงคน ยายคนนี้มากวนอีกแล้ว วันก่อนนี่ก็ไปกวน ควายน้อย มื้อนี้กระรอกน้อยพี่น้อง อ่า อันนี้อะไรเอ่ย ใบภาษา ใบถั่วพูแน่เลย เอ้ยบ่แม่น หมามุ้ยอินเดีย อุ้ยหมามุ้ย หมามุ้ย มันก็คันซะแล้วพี่น้อง แม่นบ่ มันคันนะคะเนี่ย ถ้าต้นหมามุ้ย บักตำแง่บ้านเฮา มันแม่นอยู่บ่ เขาเขียนไว้ว่าหมามุ้ยอินเดียว่าซั่น มันก็สิคันคือ อันนี้ต้นอะไรอะ สวยมากเลย เฮ็ดเป็นซุ้มลอดไว้ แต่ไม่ใช่ใบยะนางนะคะเนี่ย ใบอีหยังเกาะ ลางจืดบ่ อ๋อ เข้ามาในนี้มันก็จะเป็นร่มเงาเนาะ สวยๆ มีนกด้วย มีน้องนก น้องนก น้องนกจะไปไหน น่า โอเคนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย